สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ก็ลากค่ายเพื่อนอีกแล้ววันนี้ เรือเลิกชักลากเพื่อน เรือลมมันตก อัวเรือเขาไปทับอวน เรือตก คือลมมันตกเรือก็ไปทับอวนแล้วเราชักลากให้นะ <laughs> นี่ทะเลแต่เวลาลมตกคลื่นลม
เฮ้ยนู่น
คลื่นลม
มาไม่มีการดีแล้ว
คลื่นลมมันแรงเช้าเช้านี่เป็นแดดแต่เป็นลมเป็นลมหนาว เวลานะก็ทำลำบากกันพี่น้องเอ้ยงานการในทะเลแต่ลม เนาะผู้มวลเมียนหมดแล้วผู้มวลเมียนหมดนะ ผู้มันจะ เข้ามาลัดท้ายอวน
บวงเลย เอาเรื่องของเลย คุณแกะก็อย่าขึ้นมา
นกนางนวลก็มาก
ที่ว่ามาตรงนี้ ที่กันยังเลย แต่ก็บอกว่ามันมันที่นี่มันได้
นางนวลนางนวลจะมีปลาเป็นนางนวลตอมไปหมด
กูอยู่มาเตะเลย คุณคุณอย่างตีตี
นี่
มูก็หาไปเร็วแล้วก็อ้างว่าถ้าบ้าน
ช่วยกัน เราคนทะเลลูกทะเล
น้องนี่แค่ไปรู้
ลำไหนลำหนึ่งอุบัติเหตุขึ้นเราก็ต้อง
รีบ มาแล้ว
ช่วยกัน รับผิดชอบ
นี่ว่าเออนั่นคือ
<laughs> ร่วมกัน
คือว่านั่นไอ้เหี้ย
เออเวลาเขา
เลี้ยง
เราเป็นก็เขาช่วย
คือว่าเอ๊ะ
ต่างคนต่างช่วยกันพี่น้องน้ำใจนะ
คือง่ายพอใจว่าเออพวกนี้คือแล้วเนาะ
คนเราถ้าขาดน้ำใจไปแล้วก็ไม่ได้
เด็ก ว่าออกเลย
พอทีหลังเพื่อนก็ไม่ช่วยเรา
คือว่าเว้นกูแค่ลงเลย
เราต้องช่วยเพื่อน
แล้วไปเดี๋ยวนี้ ไปเนี่ยไอ้กูแล้วไปเดี๋ยวนี้ อะไรเอง เออเอง
เราต้องช่วยต่างคนต่างช่วยกัน
อย่างนี้เลย ไปตรงนี้ ไปเลยไป เป็นนี่ดีแล้ว
ต่างคนต่างช่วยกัน
เดี๋ยวไป เดี๋ยวกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว คือ
ไปจ้ะ
คือว่าเล่หนู
ได้เลย
ลงเล่นเออ จะดู
ได้เลย
บอกว่า
แกได้เหรอ นี่สี่ไปปรนี่คลิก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  ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับ ช่องทำมาหาแดกช่วยเสร็จแล้ว